สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำข้าวพองมะม่วงหาวมะนาวโห่ ส่วนผสมที่ 1 มีดังนี้ 1. ข้าวพอง 2. เนย 3. มะม่วงหาวมะนาวโห่ตากแห้ง 4. มาร์ชเมลโล่ 5. เม็ดอัลมอนด์ ส่วนผสมที่ 2 1. อัลมอนด์ 2. ไวท์ช็อกโกแลต 3. เกล็ดน้ำตาลตกแต่ง ในขั้นตอนที่ 1 นำเนยมาละลายในกระทะ เมื่อเนยละลายแล้วใส่มาร์ชเมลโล่ลงไป คนจนมาร์ชเมลโล่ละลาย เมื่อมาร์ชเมลโล่ละลายแล้ว เราจะใส่เม็ดอัลมอนด์สไลด์และมะม่วงหาวมะนาวโห่ตากแห้งลงไป และตามด้วยข้าวพองเป็นลำดับสุดท้าย จากนั้นปิดแก๊สแล้วเราจะนำข้าวพองมากดใส่พิมพ์กันครับ หลังจากที่กดพิมพ์ข้าวพองเสร็จแล้วนะครับ เราจะนำมาตกแต่งหน้าด้วยไวท์ช็อกโกแลต เมื่อเสร็จแล้วเราก็จะนำมาจัดใส่แพ็กเกจครับ